เธอเป็นเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ที่อยู่สูงและไกลอย่างนั้น
เอ้ยไอ้ซัน นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยที่ชาวบ้านเขาลือกันว่าพ่อดวงเนี่ยป่วยใกล้ตายอ่ะ
โหเตี่ย เห็นจะเป็นเพื่อนเล่นไงฉันไม่พูดเล่นหรอกเรื่องเนี้ย คืออย่างนี้ที่สำคัญคือว่าเขาแค่ไม่อยากให้ไอ้ดวงมันรู้แค่นั้น
ไอ้สัน ฉันว่าพ่อแม่ไอ้พี่ดวงเนี่ยนะ มันดูยังไงยังไงชอบกลดูเหมือนมันไม่ป่วยจริงอะ
โอ้คิดมากไปหรือเปล่ามันต้องเป็นตามนั้นอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ย
นี่น่าสงสารอาดวงนะ นี่อุตส่าห์เจอพ่อตัวเองแท้ๆนะ นี่ดันมาตายหนีซะแล้ว
โอ้เตะ เขาแค่ระยะสุดท้ายไปแช่งเขาทำไมเดี๋ยวเข้าตัวหรอกตบปากตัวเองเลย
คุณพระ พ่อในดวงกำลังจะตายค่ะ
หืม พ่อในดวงกำลังจะตายเหรอ เอาละสิ งานเข้าละสิทีเนี้ย
ก็พะวงได้ยินพวกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาคุยกันนะคะว่าแต่ว่า คุณนายจะไปเป็นเจ้าภาพงานศพให้เขาเหรอคะเขายังไม่ตายนะคะคุณนาย
จะบ้าเหรอ ฉันเลงว่าฉันจะขายบ้านนั้นให้ในดวงมัน และฉันก็ขู่มันเอาไว้ว่ามันควรจะซื้อบ้านหลังนั้นไว้เพื่อแสดงความเป็นลูกกตัญญูซื้อให้พ่อแม่อยู่ถ้าเกิดพ่อมันตายไปและอีแม่มันเกิดตรอมใจตายไปอีกคนนึงจะขายบ้านยังไง
โธ่จิตคุณนายนี่มันใฝ่แต่เรื่องชั่วจริงๆเลยนะคะ <laughs> ว่าแต่ว่าคุณนายจะดำเนินการต่อไปยังไงคะ
ฉันก็จะต้องรีบมัดมือชก ให้มันซื้อบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะสิเข้าใจไหม
แล้วคุณนายจะเอาอะไรไปมัดเขาคะเนี่ย
ฉันรู้ละ ว่าจะใช้อะไรมัด
ไก่อบเหรอคะคุณนาย
ฉันไม่ได้หมายถึงไก่
น้ำมุกครับ จะไปไหนล่ะครับ
มุกจะไปทำธุระค่ะ
ไปทำธุระที่ตลาดนั่นน่ะเหรอครับ
ทำไมคะ มีอะไรหรือเปล่า
คือ คนระดับเราแล้วเนี่ยนะครับทำไมจะต้องไปทำธุระอะไรที่ตลาดสดแบบนั้นด้วยล่ะครับ
หลบไปเถอะค่ะ
ไม่ครับพี่ไม่ยอมให้น้องมุกไปที่นั่นเด็ดขาด พี่กลัวว่าน้องมุกจะถูกหลอกอีกนะครับ
นี่พี่โอมพูดเรื่องอะไรของพี่โอมเนี่ย
คือน้องมุกครับอย่าไปเลยนะครับน้องมุกเชื่อพี่เถอะนะน้องมุก
พี่โอม
น้องมุกครับ
โอม ปล่อยไอ้มุกไปเถอะนะ
นี่มันอะไรกันนะคุณแม่ทำไมคุณแม่ยังถึงยอมให้น้องมุกไปที่นั่นอีกเราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ที่นี่มันบ้านฉันฉันจัดการเอง
แม่ครับแม่หมายความว่ายังไงครับ อย่าบอกนะครับว่าแม่ไม่รู้ว่า ผมคิดอะไรกับน้องมุกเขา
รู้ทำไมจะไม่รู้แต่มันยังไม่ถึงเวลาของโอม พวง ส่งแขก
ได้ค่ะ เฮ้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 
อะไรของเธอเนี่ย ไม่เคยดูละครแล้วไงว่าเขาส่งแขกกันยังไง
แหม บ้านนี้ไม่นิยมดูละครดูแต่หนังอินเดียแล้วก็ดูฟุตบอล
แล้วไงอ่ะ
โอ้ก็ได้ใบแดงเอาไปเลยใบแดงออกไป เฮ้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  เฮ้ เฮ้เฮ้
ดีมาก
ดวง
ว่าไงซัน
เอ้า ยังไม่ไปอีกเหรอ
อ๋องานยังไม่เสร็จเลยวะ
จะทำให้ดีกว่า
เฮ้ยจะดีเหรอวะ
เอาหน้าก็รับงานไว้ตั้งเยอะไปทำบ้างดิไปทำที่อื่นไป
งั้น ขอบใจมากนะ
เออ
จะทำอะไรวะ
ฉันมีเรื่องจะเตือนแก อย่ามายุ่งกับแฟนของฉัน
แฟนของฉัน อย่ามายุ่งกับสายมุกอีกนะ แต่ฉันเตือนแกแล้ว
นี่เรียบร้อยนะ
ค่ะ
เอาละครับ นี่กาแฟนะครับร้อน ร้อนของ อันนี้น้ำตาลครับ
น้องจ้าน้อง กาแฟของพี่ได้หรือยังจ๊ะ อยากทานวันนี้นะคะตามให้หน่อยสั่งไปนานมาก
สักครู่นะครับสองนะฮะครับกาแฟโต๊ะสองครับ อ๋อ เรียบร้อยครับมาแล้วครับ <laughs> เร็วทันใจ นี่ของพี่นะครับอันนี้
ใช่
ใส่นมเยอะๆครับ
ของพี่ได้ยัง
อ๋อสักครู่ครับ พี่ครับข้างนอกครับน้ำอัญชันอ๋อเรียบร้อยพอดี โอ้ ครับมาแล้วครับ
ได้จ้ะ
เย็นๆนะครับอากาศร้อน
น้องน้องน้องมานี่หน่อยจ้ะ ทางนี้หน่อยจ้ะทางนี้หน่อย
ครับ
นี่อะไรจ๊ะสั่งกาแฟขมเหมือนบอระเพ็ดเลย ไปจัดการให้หน่อยน้ำแข็งก็ก้อนเล็กๆละลายไปไปไป
ได้ครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ก็ได้ครับ ครับ หาน้ำแข็งเม็ดใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยไอพี่ดวงมันจะไหวเหรอ ไหนจะต้องทำงานตัวเองงกงกไหนจะต้องหาเงินให้พ่อป่วยไหนจะต้องหาเงินใช้หนี้ เฮ้ย
ห่วงเกินไปแล้วห่วงมากๆเดี๋ยวหึงนะเว้ย
แกหึงฉันก็ตบหัวแกให้หรอก
อ้าวตบหัวก็จูบเด่นนี่ศิษย์เอกพิสารนะ
อย่ามาท้านะ
เอาไปละอันนั้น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 ยกขาแหมยกขาถ้าปลาเค็มบินอยู่นะ
เดี๋ยว นี่ไม่ต้องพูดมากเดินตามเร็วๆแล้วก็คิดด้วยว่าจะหาทางช่วยยังไง
แน่
อะไร
คนอย่างไอ้ดวงนะห่วงได้แต่ห้ามไม่ได้หรอก
เร็วๆเดินมา คิดด้วย
อ่ะ ในดวงกลับมาแล้วเหรอ <laughs> เป็นไงวันนี้เหนื่อยมากไหม
อย่ามายุ่งกับสายมุกอีกนะฉันเตือนแกแล้ว
อืม นายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมถึงเงียบอ่ะ
อ๋อ เปล่าครับ ผมไม่ได้เป็นอะไร ขอตัวก่อนนะครับ
ถามฉันแล้วได้อะไรขึ้นมา สายตาบวกกับน้ำเสียงที่เธอถามฉันก็พอรู้เธอคิดอะไร คบหรือว่าเลิกให้ฉันพูดมา พูดไปก็เปลืองเวลาเมื่อความเป็นจริงไม่ใช่ฉันที่กำหนดเลย เพราะทุกสิ่งคือเธอที่เป็นคนเลือก
อย่ามาเดือดร้อน เพราะต้องการจะช่วยผมเลยนะครับคุณมุก
ว่าจากนี้จะเป็นเช่นไร รู้ดีอยู่ในใจเธอเองทุกอย่างว่าคนที่มันหมดใจ
เอาสูตรอาหารมาให้ในดวงน่าจะชอบ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
แต่ว่าโครงการเนี่ย แม่จำเป็นจะต้องใช้แก
แค่ได้รักแค่ได้รอแค่พอให้เอาไปฝันต่อยอดวันต่อไป